นิยายเรื่องเด็กร้ายเดียงสาของมาเฟีย ประพันธ์โดยมงกุฎดาวเหนือ พากย์เสียงโดยพี่รมรตี หากชื่นชอบนิยายเสียงช่องเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดอัปเดตคลิปตอนใหม่นะคะ และท่านผู้ฟังท่านใด สนใจในรูปแบบของอีบุ๊กหรือหนังสือเสียงไม่มีการตัดต่อ สามารถไปซื้อได้ที่เว็บไซต์ เมมมาร์เก็ต ดอท คอม หรือแอปพลิเคชัน เอ็ม อี บี ได้เลยค่ะ สุดท้ายนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักเขียน โปรดอย่ากดข้ามโฆษณา เพื่อให้นักเขียนได้มีรายได้ และเป็นกำลังใจ ในการอัปเดตคลิปตอนใหม่ให้ฟังกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ บทที่เจ็ด ฉันไม่ใช่ของเล่นของใคร ปล่อยนะไอ้บ้า ปล่อย เธอว่าใครบ้า คุณยังไงล่ะ นี่ฉันเป็นเด็กในปกครองของคุณนะ ลินดี้ไม่รู้ว่าเขาเกิดบ้าอะไรวันนี้ ถึงได้คิดอยากจะปล้ำเธอถึงสองรอบ รอบแรก เหตุสุดวิสัยมันใช่ แต่รอบนี้มันตั้งใจชัดๆ แล้วก็เข้ามาในพื้นที่ส่วนตัวของเธออีกด้วย แบบนี้ความปลอดภัยอยู่ที่ไหนกัน แล้วใครว่าเธอไม่ใช่เด็กของฉันล่ะ เด็กที่แปลว่าใครก็ห้ามยุ่ง ห้ามเข้าใกล้ เพราะว่าห่วงมาก เรียนโด อย่าทำอะไรบ้าๆนะ ไม่งั้นฉันเกลียดนายแน่ เสียงคำรามฟ่อๆ ที่เหมือนแมวน้อยของลินดี้ ทำให้เรียนโดยิ้ม เขาชอบเสียจริง เวลาที่ได้กลั่นแกล้งเธอ แต่ฉันไม่ชอบเธอเกลียดนะ งั้นก็ลงไปสิ ใบหน้าหวาน แสดงความกลัว แล้วก็มองหน้าเขา สลับกับพยายามดิ้นให้หลุดจากพันธะของมาเฟียตัวร้าย ที่พ่อของเธอไว้ใจ ฝากตัวเธอให้เขาดูแล ให้เธอไปตกระกำลำบากด้านนอก เสียยังดีกว่า ตกเป็นของหวานของมาเฟีย ที่กินไม่เลือกกินไม่พักอย่างเขา ทำไมถึงไม่ชอบฉัน ใบหน้าคมคาย โน้มลงไปกระซิบที่ด้านข้างหูใบเล็ก เพราะว่าขบที่ติ่งหูเบาๆอย่างเย้ายวน แล้วทำไมต้องชอบด้วยล่ะ ไม่ได้เป็นอะไรกันซะหน่อย เธอไม่เข้าใจ ว่าเขาพูดอะไร มาชอบไม่ชอบอะไร เธอกับเขาอายุห่างกันตั้งเท่าไหร่ คู่ควรให้มารักมาชอบกันหรือไง หากเดินไปข้างนอก คนก็ยังทักว่าเหมือนพ่อกับลูกด้วยซ้ำไป ไม่ต้องทำอะไร ลงไปสิ คงเป็นสิ่งเดียวที่ทำได้คือตอนนี้ให้หยุดเขา เธอเป็นเพียงเด็กสาวที่มีอนาคต อย่าให้ต้องมาจมอยู่กับมาเฟียบ้ากามนี้เลย ขอร้อง เรียนโดเห็นใบหน้าคล้ายจะร้องไห้ของเธออยู่รอมร่อ จึงไม่แกล้งต่อ ยอมลงไปนอนเคียงข้าง แต่เจ้าร่างนุ่มนิ่มที่เลี้ยงดูมาอย่างดีนี่สิ กลับจะลุกหนีเขาไปเสียอย่างนั้น จนเขาจะรั้งเธอให้เข้าไปในอ้อมกอด จะไปไหน ไปไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ที่นี่ บนเตียงกับคุณ ฉันมันน่ารังเกียจมากหรือไง น่ากลัวต่างหาก เธอพูดแบบไม่เกรงใจ เพราะว่ามันเป็นเรื่องจริง เวลาลีอันโดหื่น ก็เหมือนซาตานร้ายเข้าสิงไม่มีผิด ทำไม ผู้หญิงเยอะแยะพร้อมจะเข้าหา แต่เธอพร้อมจะหลีกหนีจากฉัน มันเพราะอะไรกันแน่ เสียงพูดยังอ่อนใจเปล่งออกมา ต่อให้เข้มแข็งแค่ไหน แต่คนที่ตัวเองหมายปอง ตั้งท่ารังเกียจ เขาก็รู้สึกยอมไม่ได้ และที่สำคัญ เขาอดทนไม่เก่งหรอกนะ ผู้หญิงพวกนั้นต้องการอะไรจากคุณกันล่ะ แล้วเธอล่ะ ต้องการอะไร เสียงเครียดเปล่งออกมาถาม สาบานได้ว่าไม่เคยต้องมานั่งสอบถามเรื่องความต้องการของผู้หญิงคนไหนเลย แต่กับลินดา เขากลับแคร์เธอทุกอย่าง ทั้งความรู้สึกของเธอด้วย คุณคิดว่าคนอื่นจะสนุกงั้นหรอ กับการได้เป็นของเล่นของคุณ ฉันเป็นผู้หญิงที่วาดฝัน อยากมีความรักที่ดี แต่งงานมีครอบครัวที่อบอุ่น แต่คุณไม่ใช่ เอาอะไรมาโรแมนติก มาฟีเธอพร่ำบ่น ก่นด่า เรื่องที่ทำให้เธอทำหน้าที่บ้าๆทุกวี่ทุกวันนี่ไง อยากรู้เหมือนกันว่า เขาจะรักใครเป็นหรือเปล่า เธอไม่ใช่ของเล่น เขากระชับอ้อมกอดให้แน่นขึ้น แล้วก็ไม่ยอมปล่อยเธออีก ไม่ใช่ก็ปล่อยสิ ไม่ ฉันไม่มีวันปล่อยเธอไปไหนเด็ดขาด โถ่โว้ย พวกไม่รู้เรื่องหรือไง เธอโกรธอะไรฉันนักหนา ฉันไปทำอะไรให้เธอ ให้เล่าไหมล่ะ เล่ามา แต่งตัวยั่วเย แล้วก็ทำเหมือนเป็นกะหรี่ขายตัว ทั้งที่คุณเองก็หากินเอาข้างนอกได้ ที่สำคัญ อีงานบ้าบอหน้าที่ที่ให้ทำสกปรกสกปรกของคุณสองพี่น้องอ่ะ ฉันขยะแขยงจะแย่ อย่าให้ฉันได้ออกไปจากบ้านหลังนี้ได้นะ ฉันจะไม่กลับมาเหยียบที่นี่อีกเลย คนที่ได้ฟังว่าเธอจะหนีออกไป ก็กัดฟันกรอด เลี้ยงมาตั้งแต่ยังไม่รู้ภาษา คิดว่าเขาจะปล่อยไปง่ายงั้นหรอ อีกอย่าง เธอไม่มีวันคลาดสายตาจากฉันได้หรอก ถ้าเธอไม่ชอบหน้าที่นี้ก็เปลี่ยน ดี เปลี่ยนก็เปลี่ยน ให้ไปถอนหญ้ารดน้ำ ล้างรถ แล้วก็แบกของหนักเสียดีกว่า ทำหน้าที่ที่แสนสกปรกแบบนี้ ได้ งั้นก็เริ่มงานใหม่คืนนี้เลย มาเป็นหมอนข้างให้ฉัน เขาดึงร่างเธอเข้ามากอด แล้วก็ห่มผ้าห่อตัวเองและเธอเข้าด้วยกัน คนที่เพิ่งรับรู้ว่า งานที่เปลี่ยนไม่ได้ ดีกว่างานที่ทำอยู่สักนิด แถมยังเสี่ยงต่อการถูกกลืนกินอีกต่างหาก เธอก็น่าเสียทันที เดี๋ยว ฉันไม่ใช่หมอนข้างอะไรของคุณนะ ก็คุณหิ้วผู้หญิงกลับบ้านทุกวันไม่ใช่หรอ ก็ ก็ไปนอนกับพวกหล่อนสิ จะมานอนกับฉันทำไม ใครจะไปคิดว่า มาเฟียบ้านี่ หาแต่ละหน้าที่ สุ่มเสี่ยงต่อการเสียตัวของเธอเหลือเกิน ให้ตายสิ ตั้งแต่วันนี้ ฉันและเฟลิเป จะไม่หิ้วผู้หญิงเข้าบ้าน เธอไม่ต้องทำหน้าที่บ้าบอที่เธอไม่อยากทำอีก จากที่อยากให้เธอชินกับการเป็นผู้หญิงของตัวเอง โดยหิ้วผู้หญิงอื่นมากิน นั่นทำให้เขาคิดผิดโดยแท้ เขาไม่เคยถามความรู้สึกของเธอเลย ว่าชอบหรือไม่กับหน้าที่นี้ บางทีเขาควรชัดเจนกับเธอตั้งแต่ตอนนี้ จนถึงเวลาที่ได้กลืนกินเธอ ไม่เป็นไร เอาหน้าที่เดิมก็ได้ ฉันยินดี แต่ฉันไม่ยินดี เธอพ่นลมหายใจ แล้วก็ขบคิด จากที่จะหนีออกจากบ้านนี้ เพราะว่าเสี่ยงถูกจับกิน กลับทำให้เธอได้ใกล้ชิดเขามากขึ้นงั้นหรอ นี่มันเรื่องบ้าบออะไรกัน ต่อไปนี้ ชอบอะไรไม่ชอบอะไร ก็บอกฉัน เราก็ไม่ต้องไปขอเงินไอ้เฟลิเป เธอคือคนของฉัน คนของฉัน คำนี้มันฟังดูทะแม่งชอบกล ไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไร จากเธอกันอีกแน่ แต่เธอคิดว่าไม่น่าใช่เรื่องที่ดีสักเท่าไหร่นัก ฉันไม่ได้ขอเงินคุณเฟลิเป ฉันขอยืม ไม่ได้ทั้งนั้น อยากได้อะไรเราทำไมไม่บอก เอาเงินหนึ่งแสนไปทำอะไร หรือว่าติดหนี้พนัน อย่างที่ไอ้เฟลิเปมันสงสัย สิ้นคำพูดของริอันโด ก็ทำเอาเธอคิ้วกระตุก ทบทวนเรื่องที่เกิดขึ้นวันนี้ มันคืออะไรกันแน่ อย่าบอกนะ ที่กลับมาเร็ว เพราะว่าคิดว่าเธอเล่นการพนัน อยากเดินออกไปอัดหน้าเฟลิเปนักเชียว ปากสว่างนัก ฉันไม่ได้ติดพนัน แล้วก็ไม่ชอบด้วย เธอว่าพร้อมกับผลักเขาออกไปแรงๆ แต่คราวนี้คนที่รั้งเธอกอดไว้ ยอมปล่อยออกโดยง่าย ใบหน้าที่มูทู่เหมือนกระบือน้อยน่ารัก มองไปยังคนที่มายึดเอาที่นอนของเธอ ทั้งที่ตอนนี้ก็ดึกมากแล้ว กลับไปห้องของคุณได้แล้ว เรื่องเข้าใจผิดกัน ยังไม่ได้ตอบว่าจะเอาเงินไปทำอะไร คนที่ปักหลักอยู่ไม่ยอมออกไปง่ายๆ ทั้งอยากคาดคั้นด้วยว่า เธอต้องการเอาเงินไปทำอะไรกันแน่ ไม่มีอะไรแค่อยากไปเที่ยวต่างประเทศ ใครจะกล้าบอกว่าใช้หนีสองพี่น้องนี้ปกติเสียที่ไหน อยู่ๆก็หาว่าเธอเป็นพวกผีพนัน เฮ้อ ที่ไหนฉันจะพาไป ไม่อยากไปแล้วหมดอารมณ์ กลับห้องของคุณไปได้แล้ว ลืมแล้วหรอว่าต้องทำหน้าที่ใหม่คืนนี้ คือย้ายไปเป็นหมอนข้างแลกกับการที่ฉันจะไม่หิ้วผู้หญิงกลับมานอนที่บ้าน เธอชี้หน้าถามว่าเธอต้องยอมได้หรอแต่เขากลับพยักหน้าแบบด้านๆคุณจะหิ้วใครจะกินกับใครก็เรื่องของคุณไม่เกี่ยวกับฉันซะหน่อย แต่เหมือนจะพูดไปเขาจะไม่เข้าใจอะไรเลยจนเธอเริ่มจะง่วงและเอือมระอาแล้ว มานอนฉันง่วง นอนยังไงสองคนอึดอัด อยากให้นอนกอดหรือนอนซ้อนกัน มีตัวเลือกที่ดีกว่านี้ไหม ดูเขาก็ไม่ได้อดอยากมากนะทำไมต้องมาวุ่นวายกับเธอด้วยก็ไม่รู้ให้ตายเถอะ สุดท้ายเธอที่อาบน้ำแล้วก็ต้องนอนกับคนที่ยังไม่อาบน้ำทั้งยังถูกรั้งเข้าไปกอดไว้แน่นจนตัวแข็งทื่ออีกทั้งยังนอนไม่หลับอีก จะตัวแข็งทำไมกัน ก็กอดเสียแน่น ทำตัวสบายๆก็ได้ฉันไม่ได้กัดหรอกนะ น้อยไปสิเมื่อกลางวันก็วัดได้แล้วว่าเป็นยังไง จะให้เธอหลับลงได้หรือไง ถ้าเธอยังไม่ผ่อนคลายอย่างอื่นในตัวฉันจะแข็งแล้วนะ และนั่นเธอจึงต้องทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็ผ่อนคลายร่างกายไม่เกร็งเครียดเพราะกลัวไอ้อะไรที่ว่านั่นมันจะแข็งขึ้นมาสิก่อน รอยยิ้มของมาเฟียหนุ่มผุดขึ้นหลังจากที่คนตัวเล็กที่ว่านอนสอนง่ายกลัวแค่เพียงคำขู่มินานนักลมหายใจก็เป็นปกติแต่ทว่าคนที่ทรมานกลับเป็นคนที่เสนอตัวเข้ามานอนในห้องของเธอเอง ต่อให้ปล่อยน้ำไปมากเท่าไหร่แต่เขาก็ไม่เคยเพียงพอหากคนที่อยากปลดปล่อยด้วยอยู่ในอ้อมกอดเช่นนี้ เมื่อไหร่จะยี่สิบปีนะ บทที่แปด คนนี้เอาแน่ ร่างที่ฝืนตัวเมื่อคืนก่อนนอนยามนี้ซุกเข้าหาอกอุ่นเพราะว่าอากาศที่เย็นในช่วงเช้าทำให้ต้องการความอบอุ่นมากขึ้น เราก็ลืมไปว่าตอนนี้ไม่ได้นอนอยู่เพียงลำพัง คนที่เพิ่งนอนไปเมื่อช่วงใกล้รุ่งสางก็กกกอดเธอเอาไว้เสียแน่นมิยอมให้เธอขยับตัวไปทางไหน โดยใช้แขนของตัวเองรองแทนหมอนให้เธอหนุนจวบจนเวลาผ่านไป จนถึงช่วงสิบโมง คนที่ได้หลับเต็มอิ่มไปคืนแรกก็ขยับตัวอย่างยากลำบากเธอกระพริบตาถี่ๆแล้วก็พยายามหลุดจากอ้อมแขนแกร่งของเขาให้ได้แต่ทว่ามันรัดแน่นจนเกินไป จากที่ฝันหวานว่ามีอ้อมกอดของเจ้าชายที่แสนอบอุ่น แต่เมื่อยามลืมตากลับตื่นขึ้นมาพบกับซาตานตัวร้ายที่กอดเธอเอาไว้เสียแน่น แน่นชะมัด คุณ ปล่อย ฉันจะเข้าห้องน้ำ เสียงแหบเครือยามเมื่อต้องตื่นขึ้นมาเปล่งออก ปลุกให้คนที่หลับไหลในห้วงนิทรา พร้อมกับรัดเธอยิ่งกว่างูเหลือม ต้องการจะเขมือบเหยื่อให้คลายลง อืม ตื่นแล้วหรอ เสียงทุ้มต่ำครางขึ้นในลำคอ แต่ไม่อยากจะลืมตามมาดูคนในอ้อมแขน ทำหน้าเหลือทนเต็มที จนเธอหยุดดิ้นนั่นแหละ เขาจึงเบิกตาขึ้น อ้าว หมดแรงแล้วหรือไง คนที่ได้แกล้งผุดยิ้มตาหยี เมื่อเห็นใบหน้าบูดบึ้งของเธอ ปล่อยสักทีได้ไหมเล่า ตื่นแล้วก็หมดหน้าที่หมอนข้างของฉันแล้ว การต้องมาอยู่ร่วมบ้านกับมาเฟียหน้าหล่อ แต่สันดานหยาบ ต้องการจะกลืนกินเธอนี่มันอันตรายชัดๆ เธออยากรู้ว่าเมื่อไหร่ เขาจะเลิกเล่น และเห็นเธอเป็นของเล่นเสียที ทำหน้านี่ เสียใจใช่ไหม ที่ได้แค่กอด เธอหมดคำจะพูดแล้วจริงๆ เมื่อความเงียบเข้าปกคลุม คนที่สนุกกับการหยอกเย้ายามเช้า ก็คลายเธอออกจากอ้อมกอด แล้วก็ปล่อยให้เธอเข้าห้องน้ำไป พร้อมกับเสียงตะโกนไล่หลัง ยังไม่ต้องอาบน้ำนะ ต้องไปออกกำลังกายกันก่อน ไปคนเดียวสิ ไม่ได้ เธอต้องแข็งแรง เพราะว่าอนาคตต้องใช้แรงกันมาก คนเจ้าเล่ห์ตะโกนไล่หลังไป แต่เรียกเสียงโครมครามในห้องน้ำได้เป็นอย่างดี ไม่บอกก็รู้ว่าเธอดีใจแค่ไหน เสียงสรรเสริญดังขึ้น เมื่อเธออยู่เพียงลำพังในห้องน้ำ แต่เสียงนั่นก็มั่นใจว่าจะได้ยินไปถึงคนที่อยู่ด้านนอก รอยยิ้มของเรียนโดผุดขึ้นบ่อยครั้งนะ เมื่ออยู่กับคนที่เพิ่งกอดมาทั้งคืน เธอเป็นความสบายใจเดียวของเขา ตั้งแต่มาอยู่ที่เมืองไทย หลังจากพบกับเธอ โลกของเขาก็เปลี่ยนไป ความไร้เดียงสาและน่ารักนั้น ตกเขาได้เต็มๆ เมื่อย้อนคิดกลับไปวันแรกที่เจอกัน และเขาก็รับพ่อของเธอเข้าทำงานทันที พร้อมกับให้ย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกันที่บ้าน ในบ้านหลังนี้มีเขาที่มาอยู่ก่อน แล้วก็น้องชายตัวดีตามมาที่หลัง เวลาเขานั่งทำงาน เด็กน้อยตาโต แววตาเปล่งประกายระยับ มักจะมาวิ่งเล่นในห้องทำงาน บรรยากาศตึงเครียดก็จางหายไปทันที แทนที่ด้วยความสดใส เขาหลงรักแววตาคู่นั้น คราวแรกคนของเขาจับเธอออกจากห้องแต่ทว่าเมื่อเห็นท่าทางเอาเรื่องและไม่ยอมใครแล้วมันทำให้เขาสนุกแล้วก็ปล่อยให้เธอเข้ามานั่งเล่นใกล้เขาเป็นประจำความสัมพันธ์ที่รักเอ็นดูเมื่อนานวันนั้นก็เกิดเป็นความรักที่แสนบริสุทธิ์แต่เป็นเพียงเขาที่รักฝ่ายเดียวและเฝ้ารอเธอเติบโตขึ้นมา เมื่อถึงเวลานั้นเธอจะเป็นของเขาโดยปริยาย เมื่อร่างที่เข้าห้องน้ำไปทำธุระออกมา คนที่กลับไปจัดการตัวเองที่ห้องก็ลากเธอไปวิ่งที่ลู่วิ่งแรงที่จับข้อมือนั้นก็ไม่เบาเลยทำให้เธอโวยวาย เบาหน่อยสิคุณแขนแดงไปหมดแล้ว เขาได้สติหลังจากที่เธอท้วงแล้วก็คลายลง ต่อไปก็เรียกแค่เรียนโดเฉยๆสรรพนามที่อยากให้เรียกจนติดปากก็เปลี่ยนไป เมื่อสถานะของเธอด้านร่างกายกำลังจะเปลี่ยนไปแล้วในตอนนี้ เพราะว่าสถานะของเธอทางใจของเขานั้นเปลี่ยนไปนานแล้ว และเขาก็ชื่นชอบมากหากเธอครางชื่อเขายามร่วมรักกันบนเตียง คนที่ถูกสั่งให้เปลี่ยนสรรพนามเรียกทำหน้าประหลาดแล้วริ้วคิ้วสวยก็ขมวดชิดติดกันริมฝีปากกดแนบสนิทเรียบเป็นเส้นตรงมุมปากลดบึ้งตึงแสดงความไม่พอใจออกมาพร้อมกับลมหายใจที่พ่นออกมาแรงๆแต่ก็เหมือนคนที่เอาแต่บังคับขู่เข็นนั้นยังไม่รู้สึกถึงภาษากายที่เธอต้องการจะสื่อเลยสักนิดเดียว วุ่นวายจริง เฟลิเป ที่ไม่ได้ไปทำงานเพราะว่าขี้เกียจจึงสิงสถิตอยู่ที่บ้านได้ยินเสียงคู่ผัวแก่เมียเด็กจึงแอบแง้มประตูมาดูด้วยความสงสัยว่ากินกันแล้วหรอแต่พี่ชายตัวดีกลับเห็นสินี่ ถ้าไม่อยากตาบอดก็เข้าไปในห้องไม่ต้องเสือก เสียงของพี่ชายทำเอาคนที่อยากสอดรู้สอดเห็นถึงกับสะดุ้งจากคนที่อยากรู้ว่าสรุปยายเด็กนั่นเล่นพนันไหมกลับโดนพี่ชายด่าสินี่ ชิ ทำคุณบูชาโทษ รู้งี้ปล่อยให้เด็กมันติดพนันไปก็ดีหรือไม่ติดจะยุส่งแม่งให้ไอพี่ชายตัวแสบมันแก้วเอง ด่าใคร คนที่โดนลากมา งงไปหมดอยู่ๆก็ด่าบ้าปะเนี่ย ไม่ต้องสนใจเรื่องของฉันหรอกไปเถอะวิ่งครึ่งชั่วโมงห้ามหยุด ฮะ นี่มันเรื่องเศร้าเช้านี้ชัดๆคนขี้เกียจออกกำลังกายอย่างเธอหรอจะวิ่งครึ่งชั่วโมงแค่นาทีเดียวก็จะตายแล้ว สิบนาทีก่อนได้ไหมฉันจะตายคาลู่วิ่งนะ ไม่ ได้เวลาที่ต้องการจริงจังกับสุขภาพเธอแล้ว และเขาก็ไม่ปราณีด้วย ส่วนตัวเองก็ออกกำลังกายหนักๆ เพราะว่าความอึดอัดแน่นในร่างกายจะได้ทุเลาเบาบางลง หลังจากที่ออกกำลังกายมาอย่างหนัก ร่างเล็กก็นอนแผ่ลงกับพื้น พร้อมกับการหอบจนหน้าอกกระเพื่อม ทำให้คนที่ยกเวทอยู่บนเครื่องแมชชีนถึงกับสะดุด น้องชายของเขากำลังจะตื่นด้วยความหื่น เมื่อเห็นหน้าอกที่กระเพื่อมไปมา ทำไมนอนแบบนั้น ฉันจะตายแล้ว เธอบอกอย่างโรยแรง เขาต้องการทรมานเธอให้ตายชัดๆ เช่นนั้นก็คงต้องปั๊มหัวใจ แล้วก็ผายปอด นั่นไง อีตาบ้ามาเฟีย เอะอะก็จะจับจะจูบ เธอจึงลุกขึ้นจากพื้น แล้วก็กลับห้องไปอาบน้ำทันที แต่เมื่อผ่านห้องของเฟลิเป ที่ยืนผิวปากอยากเสือก ก็ชูกำปั้นให้เขา ได้กันแล้ว ได้กับผีนะสิ เพราะว่านายคนเดียว ฉันไม่ได้ติดการพนัน เอ้า ใครจะไปรู้ ถ้าขี้งกก็อย่าปากสว่าง เธอด่าจบก็กระแทกเท้าเข้าห้อง แล้วคนที่เลิกออกกำลังกายก็เดินตามมาทันที แล้วเขาไม่วายถามขึ้น เอาแน่ ยุ่งน่ะ แม่ยังไม่รู้นะ เงียบไปเลย เสียงของรีเอนโดเคลียร์ลงทันที เมื่อพูดถึงมารดาจอมบงการชีวิตของเขาและน้องชาย จนต้องระหกระเหินมาให้ไกลหูไกลตา เด็กเก่าพี่สนิทกับแม่นะ เขาเตือนด้วยความหวังดี เพราะว่ารักเก่าของเขานั้นก็ใช่ย่อย เพียงแต่มีเรื่องผิดใจจนเลิกราไป แต่หลังๆมานี่ก็เริ่มออกงานคู่กันอยู่บ่อยๆ คิดว่าคงอยากสานสัมพันธ์ครั้งเก่า จนกว่าฉันจะจัดการเรียบร้อย เรื่องนี้ต้องไม่ถึงหูใคร นานแค่ไหน สองปี นานไป รีบเถอะ แน่ใจว่าเขาระแคะระคายบางอย่างมาเช่นกัน ระหว่างการร่วมทุนของสองครอบครัว โดยมีตัวกลางอย่างอดีต ที่แสนเจ็บปวดของพี่ชายเป็นตัวเชื่อม และนั่นน่าจะทำให้ลำบากใจกันไม่น้อย